ศูนย์อบรมเยาวชนโรงเรียนหนองขนากตุรงเรืองได้จัดพิธีทอดผ้าป่าสร้างศูนย์อบรมเยาวชนเพื่อใช้ในโครงการฟื้นฟูศีลธรรมโลกธุดงคสถานล้านนาจังหวัดเชียงใหม่ได้จัดงานบุญล้านนาประจำเดือนกรกฎาคมโดยมีสาธุชนชาวล้านนามาร่วมสั่งสมบุญกันเป็นจำนวนมากวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีได้จัดพิธีตักบาตรและถวายพระไตรฉลองพระใหม่โครงการอบรมธรรมทายาทนานาชาติหรือ ไอ ดอป รุ่นที่ สิบเอ็ดด้านความเคลื่อนไหวของศูนย์สาขาต่างประเทศโดยที่วัดพระธรรมกายบอสตันประเทศสหรัฐอเมริกาจัดงานบุญวันอาทิตย์และพิธีอุทิศส่วนกุศลแด่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วด้านวัดพระธรรมกายชวาสวาประเทศเยอรมนีได้จัดพิธีอุทิศส่วนกุศลให้แก่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วและพิธีทอดผ้าป่าสามัคคีสร้างวิหารทาน ติดตามได้ในข่าว DMC News
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการ DMC News นะคะ วันนี้วันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก พบกับคุณเกศกนกดวงพรมณฑลและดิฉันคณิกาอยู่ศรีค่ะ
และทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี เอ็ม ซี ดอท ที วี นะคะ รวมถึงทางคลื่นวิทยุ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสองจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ รัศมีใกล้วัดพระธรรมกายตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ และ เอ เอ็ม หนึ่งห้าสองหนึ่ง กิโลเฮิรตซ์ กรุงเทพและปริมณฑลค่ะ
มาติดตามข่าวแรกกันเลยนะคะ สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติได้เตรียมจัดปฏิบัติธรรมเนื่องในโอกาสวันแม่แห่งชาติในระหว่างวันที่ สิบถึงสิบสี่ สิงหาคมนี้ ณ พุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมค่ะ
ยังมีผู้ที่ทราบ
นายนพรัตน์เบญจวัฒนานันท์ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเปิดเผยว่า
ก็
วันที่ สิบสอง สิงหาคมเป็นวันคล้ายวันเสด็จพระราชสมภพและถือว่าเป็นวันแม่แห่งชาติหรือที่คนไทยทั่วไปนิยมเรียกกันสั้นๆว่าวันแม่ทุกคนรับทราบและซาบซึ้งกันดีเนื่องจากวันสำคัญนี้ตรงกับวันเฉลิมพระชนมพรรษาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถสมควรที่พุทธศาสนิกชนจะได้แสดงออกซึ่งความจงรักภักดีดังนั้นสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติจึงได้จัดงานปฏิบัติธรรมเฉลิมพระเกียรติขึ้นโดยกำหนดจัดงานระหว่างวันที่ สิบถึงสิบสี่ สิงหาคมนี้ ณ พุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมซึ่งภายในงานก็จะมีการปฏิบัติธรรม เดินจงกรม นั่งสมาธิ ปฏิบัติจิตตภาวนา บรรยายธรรม สนทนาธรรม พิธีอาศิรวาท ราชสดุดี จุดเทียนชัยถวายพระพร ส่วนกำหนดให้พิธีเปิดงานปฏิบัติธรรมในวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด สิงหาคม เวลา สิบนาฬิกา โดยสมเด็จพระพุทธาจารย์ประธานคณะผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราช เป็นประธานในพิธีเปิดงานปฏิบัติธรรมและวันที่ สิบสอง สิงหาคม เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที บรรยายธรรมเรื่องแม่ โดยพระราชธรรมเวที ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดประยุรวงศาวาส ณ โดมสวนธรรม พุทธมณฑล เวลา สิบเก้านาฬิกา พิธีอาศิรวาทถวายราชสดุดี จุดเทียนชัยถวายพระพร ส่วนในวันสุดท้าย เวลา สิบนาฬิกา เป็นพิธีมอบเกียรติบัตร และพิธีปิดงานปฏิบัติธรรมเฉลิมพระเกียรติ โดยพระธรรมปริยัติเวที เจ้าคณะภาค สิบห้า เจ้าอาวาสวัดพระปฐมเจดีย์ราชวรมหาวิหาร จังหวัดนครปฐมเป็นประธานค่ะ
ทางด้านกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยค่ะก็ได้เตือนประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัย ยี่สิบเอ็ด จังหวัดทางภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะให้ระวังน้ำท่วมฉับพลันแล้วก็น้ำป่าไหลหลากในระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ค่ะ นายฉัตรชัยพรหมเลิศอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกล่าวว่าช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ร่องมรสุมที่พาดผ่านภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนมีกำลังแรงขึ้นทำให้บริเวณดังกล่าวนั้นมีฝนตกเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักบางแห่งอาจส่งผลให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากและดินถล่มในพื้นที่เสี่ยงภัย ยี่สิบเอ็ด จังหวัดได้แก่สกลนครมุกดาหารนครพนมหนองคายบึงกาฬอุดรธานีหนองบัวลำพูเลยแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำปางลำพูนตากสุโขทัยพิษณุโลกอุตรดิตถ์เพชรบูรณ์เชียงรายแพร่พะเยาและน่านจึงขอเตือนประชาชนที่อาศัยในพื้นที่เสี่ยงภัยเตรียมพร้อมรับมือกับภาวะฝนตกหนักโดยติดตามพยากรณ์อากาศและประกาศเตือนภัยอย่างใกล้ชิดพร้อมปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดด้วยค่ะทั้งนี้กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้ประสาน ยี่สิบเอ็ด จังหวัดเสี่ยงภัยและศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต เจ็ด สกลนครเขต เก้า พิษณุโลกเขต สิบ ลำปางเขต สิบสี่ อุดรธานีและเขต สิบห้า เชียงรายได้จัดเจ้าหน้าที่และมิสเตอร์เตือนภัยติดตามเฝ้าระวังสถานการณ์ภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สำหรับประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากภาวะฝนตกหนักสามารถติดต่อขอความช่วยเหลือได้ที่ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขตสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดในพื้นที่หรือสายด่วนนิรภัย หนึ่งเจ็ดแปดสี่ ค่ะ
ศูนย์อบรมเยาวชนโรงเรียนหนองขนาตุรงเรืองได้จัดพิธีทอดผ้าป่าเพื่อสร้างศูนย์อบรมเยาวชนเพื่อใช้ในโครงการฟื้นฟูศีลธรรมโลกค่ะ โดยพิธีกรรมช่วงเช้าเริ่มด้วยสาธุชนสวดมนต์ทำวัดเช้าและปฏิบัติธรรมร่วมกันก่อนที่จะประกอบพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานพร้อมทั้งกล่าวคำปลูกต้นไม้และอธิษฐานจิตจากนั้นเป็นพิธีเปิดป้ายศูนย์อบรมและประกอบพิธีปลูกต้นไม้ประจำศูนย์โดยครั้งนี้ได้รับเกียรติจากนายบุญศักดิ์สุนทรกมลปลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานปกครองอำเภอท่าเรือเป็นประธานในพิธีเปิดป้ายศูนย์อบรมในครั้งนี้ สำหรับภาคบ่ายเป็นพิธีทอดผ้าป่า พิธีปล่อยสัตว์ปล่อยปลาให้ชีวิตสัตว์เป็นทาน ซึ่งก่อนจะประกอบพิธีทอดผ้าป่า ได้รับความเมตตาจากท่านพระครูวินัยทรวิเชียรวชิรนาโท เป็นประธานสงฆ์ได้นำสาธุชนปฏิบัติธรรม โดยพร้อมเพรียงกัน และนำอธิษฐานจิตปล่อยสัตว์ปล่อยปลาให้ชีวิตสัตว์เป็นทาน จากนั้นเป็นพิธีทอดผ้าป่าสร้างศูนย์อบรม โดยคณะเจ้าภาพและสาธุชน ได้นำขบวนผ้าป่าเข้าสู่ศูนย์กลางพิธีโดยมีกัลยาณมิตรจิตสุขสันต์ โชคอสงไขยสิริ กัลยาณมิตรธนัญชัย สิริกุลไพบูลย์ เป็นประธานกล่าวคำถวายผ้าป่า กัลยาณมิตรกนกรัตน์ กระสินพันธ์ กัลยาณมิตรจุฑามาศ กล่อมกล่ำนุ่ม เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวายปัจจัยไทยธรรม ส่วนผู้แทนนำกล่าวคำถวายห้องสุขา ได้แก่กัลยาณมิตรคนึงเกศสุข และกัลยาณมิตรพินทิพย์เจียนวิเศษ สำหรับการสร้างศูนย์อบรมเยาวชนและศูนย์ปฏิบัติธรรม โรงเรียนหนองขนากแห่งนี้ เพื่อเป็นสถานที่ใช้ในการอบรม โครงการฟื้นฟูศีลธรรมโลก อาทิการอบรมพระภิกษุสงฆ์ตามโครงการต่างๆที่ได้จัดขึ้น อบรมเยาวชน นักเรียนให้เป็นคนเก่งและดี อบรมอุบาสิกาแก้ว และให้สาธุชนมาปฏิบัติธรรมร่วมกัน ซึ่งภายหลังจากพิธีทอดผ้าป่าแล้ว ทุกท่านได้ร่วมกันปล่อยสัตว์ปล่อยปลาให้ชีวิตสัตว์เป็นทานกว่า สองร้อย กิโลกรัม ณ คลองระพีพัฒน์ สร้างความปลื้มปิติให้กับทุกท่านที่เข้าร่วมกิจกรรมงานบุญครั้งนี้เป็นอย่างยิ่งค่ะ
นะครับ ยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยครับที่ว่า ได้มีการจัดตั้งหรือเปิดศูนย์ปฏิบัติธรรมนะครับในการอบรม ให้กับทางพระเณรและก็เยาวชนในการปฏิบัติธรรมโดยใช้สถานที่ของโรงเรียน หนองขนากนะครับซึ่งโรงเรียนนี้ เดิมทีเป็นโรงเรียนที่สอนเด็กนักเรียนและซึ่งก็ได้มีการปิดตัวลงไปเพราะว่าจำนวนเด็กนักเรียนเนี่ยมีน้อยเหลือประมาณยี่สิบคนตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และณวันนี้ได้มีการ เปิดศูนย์ปฏิบัติธรรม ก็ มีความจำเป็นเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ว่า จะได้มีการ อบรมสั่งสอนให้กับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งโดยกลุ่มเยาวชนหรือเด็กนักเรียนต่างๆนะครับได้มีโอกาสได้ใช้สถานที่แห่งนี้ ในการที่จะ ได้ศึกษาอบรมหรือปฏิบัติธรรมในศูนย์แห่งนี้ก็จะเป็นเออเป็นเป็นสิ่งที่ดีอย่างยิ่ง
มันเป็นก้าวแรกแล้วครับ แค่คิดมันก็เป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วครับ เพราะว่าสังคมเรามีช่องว่างของ ไอทีโซเชียลเน็ตเวิร์กโซเชียลมีเดียมันไม่ได้เรียนรู้เรื่องธรรมะเลย ไปสอดแทรกแต่กิเลสตัณหาตลอดเวลา แต่วันนี้เราได้ทำสิ่งดีๆให้เขาได้พัก และก็ได้เข้าใจกับสิ่งที่โครงการนี้เกิดขึ้น เยาวชนได้มีศูนย์ปฏิบัติธรรม ที่รู้จริงเข้าใจจริง แล้วก็รู้ถึงปัญหาของเด็กวัยรุ่น รู้ปัญหาของวัยกลางคน รู้ปัญหาของชีวิตครอบครัว มันสามารถเอามารวมกันเป็นหนึ่งเดียวได้อะครับ ตรงนี้ผมคิดว่ามันอะไรที่ดีที่สุดแล้วครับผม
ทางด้านธุดงคสถานล้านนาจังหวัดเชียงใหม่นะคะก็ได้จัดงานบุญประจำเดือนกรกฎาคมขึ้นซึ่งเป็นงานหล่อประทีปธรรมประจำปีโดยมีศรัทธาสาธุชนมาร่วมงานกันเป็นจำนวนมากค่ะ ภายในงานพระครูปลัดภูเบศรชนาพิญโยผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายท่านประธานสงฆ์พร้อมคณะสงฆ์มายังศูนย์กลางพิธีสภาธรรมกายล้านนาได้นำสาธุชนทุกท่านสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยและนำนั่งสมาธิเพื่อกลั่นกายวาจาใจให้สะอาดผ่องใสเหมาะสมที่จะเป็นภาชนะรองรับบุญใหญ่ที่จะเกิดขึ้น จากนั้นเป็นพิธีทอดพระป่าสร้างอาคารที่พักสงฆ์โดยมีกัลยาณมิตรกิตสมิตรรัตนสิริทรัพย์และครอบครัวเป็นประธานทอดพระป่าได้นำสาธุชนทุกท่านกล่าวคำถวายพระป่าและเนื่องด้วยวันเข้าพรรษาสาธุชนทุกท่านก็ได้พร้อมใจกันถวายเทียนพรรษาแด่คณะสงฆ์โดยมีกัลยาณมิตรวิโรจน์คุณาธารกุลได้นำสาธุชนทุกท่านกล่าวคำถวายเทียนพรรษาแด่คณะสงฆ์ร่วมกัน ส่วนกัลยาณมิตรทรงกฎตันทรบัณฑิตและกัลยาณมิตรสุวิจักรชัยธีรสุเวชได้นำทุกท่านกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน จากนั้นคณะเจ้าภาพได้ถวายดอกไม้และไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ ในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวสัมโมทนียกถาอนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ได้มาร่วมกันสั่งสมบุญใหญ่ในช่วงเทศกาลเข้าพรรษานี้ และได้แนะนำให้ทุกท่านใช้โอกาสในช่วงเข้าพรรษาสั่งสมบุญให้กับตนเองให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป โดยเริ่มจากการทำทานรักษาศีลและเจริญสมาธิภาวนาให้ได้ทุกวันและรักษาศีลแปดทุกวันพระ หรือถ้าสามารถรักษาศีลแปดได้ตลอดพรรษาก็จะดีมากเพื่อทำให้กายวาจาใจบริสุทธิ์ผ่องใสยิ่งขึ้นเป็นบุญใหญ่ให้กับตนเองและเป็นหนทางของการบรรลุมรรคผลนิพพานได้ในที่สุด จากนั้นคณะสงฆ์ได้นำทุกท่านประกอบพิธีหล่อประทีปธรรมพรรษาวิสุทธิ์เพื่อใช้เป็นประทีปจุดบูชาพระรัตนตรัยณรัตนเจดีย์ของธุดงคสถานล้านนาเป็นประจำทุกๆวันตลอดพรรษาสามเดือนนี้ซึ่งทุกท่านต่างปลื้มปิติที่ได้มาร่วมหล่อประทีปในครั้งนี้เป็นอย่างยิ่ง และในช่วงภาคบ่ายคณะสงฆ์และสาธุชนทุกท่านได้ร่วมกันปล่อยปลาครั้งใหญ่ของปีนี้ณแม่น้ำปิงหน้าวัดโพนิมิตรอำเภอแม่ริมซึ่งทุกท่านต่างปลื้มปิติใจที่ได้สร้างบุญใหญ่ในช่วงเข้าพรรษานี้ด้วยค่ะ
วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีได้จัดพิธีตักบาตรและถวายผ้าไตรฉลองพระใหม่โครงการอบรมธรรมทายาทนานาชาติหรือ ไอ ดอป รุ่นที่ สิบเอ็ด ค่ะ วันนี้ณอุโบสถวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีได้จัดพิธีตักบาตรและถวายพระไตรฉลองพระใหม่ในโครงการอบรมธรรมทายาทนานาชาติหรือ ไอ ดอป รุ่นที่ สิบเอ็ด จำนวนทั้งสิ้น เก้าสิบเก้า รูปจาก ยี่สิบเอ็ด ประเทศภายในงานได้รับความเมตตาจากพระครูภาวนากิจนิเทศสมเกียรติวรวังโสผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายสิงคโปร์เป็นประธานสงฆ์จากนั้นภายในงานยังมีพิธีถวายคำสังฆทานโดยมีกัลยาณมิตรสิริพันธ์ศรีพลแพ้วกัลยาณมิตรตาลเตียนเลี่ยนกัลยาณมิตรจือเซียกัลยาณมิตรแหวนเบควิลนำกล่าวคำถวายส่วนประธานนำกล่าวคำอธิษฐานจิตคือกัลยาณมิตรบุปผาวันและประธานนำกล่าวคำถวายพระไตรคือกัลยาณมิตรชุติการแฮนเดอร์สันและกัลยาณมิตรนงลักษ์โก จากนั้นทุกท่านได้ร่วมกันกล่าวคำแสดงตนเป็นพุทธมามกะ เพื่อแสดงถึงความเป็นชาวพุทธอย่างแท้จริง สำหรับโครงการอุปสมบทหมู่ธรรมทายาทนานาชาติ จัดขึ้นเพื่อเปิดโอกาสให้ชาวต่างชาติ ได้มีโอกาสเข้ามาบวชเป็นพระธรรมทายาทเพื่อมาศึกษาธรรมะ เรียนรู้เรื่องการดำเนินชีวิตที่ถูกต้อง ฝึกสมาธิ และวิธีการใช้ชีวิตอย่างมีความสุขตามหลักพุทธวิธี นอกจากนี้ยังเป็นการสร้างศาสนทายาทที่จะไปเผยแผ่ธรรมะในประเทศต่างๆทั่วโลก ให้สอดคล้องกับนโยบาย การขยายงานพระพุทธศาสนาไปสู่ระดับสากล
ทางด้านชมรมพุทธศาสตร์สากลในอุปถัมภ์สมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์นะคะ ก็ได้จัดค่ายผู้นำเยาวชนต้นแบบครั้งที่ แปด ให้กับเด็กดีวีสตาร์โรงเรียนในเขตกรุงเทพมหานครค่ะ เมื่อเร็วๆนี้ทางด้านชมรมพุทธศาสตร์สากลในอุปถัมภ์สมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ ได้ร่วมกับทีมงานฟื้นฟูศีลธรรมโลก ได้จัดค่ายพัฒนาศักยภาพผู้นำเยาวชนต้นแบบด้านศีลธรรมครั้งที่ แปด ให้กับเด็กดีวีสตาร์โรงเรียนในเขตกรุงเทพมหานครโดยจัดด้วยกันสองรุ่นคือ V-Star Challenge ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย และระดับมัธยมศึกษาตอนต้นและประถมศึกษา โดยวัตถุประสงค์ของการจัดค่ายในครั้งนี้ เพื่อพัฒนาศักยภาพดาวแห่งความดี V-Star ในการจัดกิจกรรมสร้างสรรค์ด้านคุณธรรมในสถานศึกษา และสร้างความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนต่างสถานศึกษาด้วย สำหรับบรรยากาศในค่าย V-Star Challenge น้องๆได้รับความรู้จากคณะพระอาจารย์ในหัวข้อต่างๆ อาทิเช่น เรื่องคุณธรรมผู้นำเยาวชนกับกิจวัตรสิบประการ และความดีสากลพื้นฐาน ห้า ประการ เรื่องกฎแห่งกรรม พระคุณพ่อแม่ การสวดมนต์ปฏิบัติธรรม รวมทั้งได้เรียนรู้สนุกสนานกับกิจกรรมสันทนาการและฐานวัฒนธรรมชาวพุทธ ซึ่งในช่วงท้ายได้พบปะกับรุ่นพี่ V-Star ที่ประสบความสำเร็จในรั้วมหาวิทยาลัย เรียนดีกิจกรรมเด่น ทำให้น้องๆ V-Star ทุกคนเกิดแรงบันดาลใจในการทำกิจกรรมความดีในโรงเรียน สู่ชุมชน และต่อยอดสู่ระดับมหาวิทยาลัย นอกจากนี้น้องๆที่ผ่านค่าย V-Star Challenge ก็จะได้รับคัดเลือกสู่ค่ายพัฒนาศักยภาพในระดับที่สูงขึ้น เป็น V-Star Thailand ตัวแทนในการแลกเปลี่ยนงานด้านคุณธรรมกับเยาวชน ทั้งในประเทศและต่างประเทศต่อไปด้วยค่ะ
เราไปร่วมรับชมและร่วมอนุโมทนาบุญกับกิจกรรมของยอดนักสร้างบารมีในต่างแดนบ้างนะคะ วันนี้ไปกันที่โซนอเมริกาที่วัดพระธรรมกายบอสตัน และโซนยุโรปที่วัดพระธรรมกายชวาสวาล และวัดพระธรรมกายบาวาเรียประเทศเยอรมนี ติดตามได้ใน World News ค่ะ วัดพระธรรมกายบอสตันประเทศสหรัฐอเมริกาจัดงานบุญวันอาทิตย์ ภายในงานสาธุชนร่วมกันปฏิบัติธรรมอาราธนาศีลห้าและกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานโดยมีกัลยาณมิตรนวรัตน์สง่าเดชนำกล่าวคำถวายภัตตาหารก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมกันตักบาตรแด่พระภิกษุสงฆ์จากนั้นได้ร่วมกันอธิษฐานจิตอุทิศส่วนกุศลส่วนภาคบ่ายเป็นพิธีสวดอภิธรรมอุทิศส่วนกุศลให้แก่กัลยาณมิตรประกอบสายรัฐผู้นำบุญรุ่นบุกเบิกของวัดพระธรรมกายนิวเจอร์ซีย์โดยกัลยาณมิตรอับสรสุดาเกียรติศิลป์จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยส่วนสาธุชนร่วมกันอาราธนาศีลห้าคณะสงฆ์สวดพระอภิธรรมจากนั้นกัลยาณมิตรจิราวดีศรีสุวรรณเป็นประธานนำกล่าวคำถวายผ้าบังสุกุลเป็นสังฆทานก่อนที่สาธุชนผู้มีบุญทุกท่านจะได้น้อมนำผ้าบังสุกุลทอดถวายแด่คณะสงฆ์และในโอกาสนี้พระอาจารย์บริพลฐานจาโรได้แจ้งข่าวงานบุญเปิดวัดในวันอาทิตย์ที่ สิบแปด สิงหาคมนี้และเชิญชวนสาธุชนมาร่วมกันสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรที่วัดทุกวันตลอดเข้าพรรษาด้วยด้านวัดพระธรรมกายชวาสวาประเทศเยอรมนีก็ได้จัดพิธีอุทิศส่วนกุศลให้แก่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วสำหรับพิธีกรรมภายในงานพระอาจารย์นำสาธุชนบูชาพระรัตนตรัยและปฏิบัติธรรมกลั่นกาย วาจาใจให้ใสบริสุทธิ์เพื่อเป็นภาชนะรองรับบุญใหญ่จากนั้นเป็นพิธีกล่าวคำอาราธนาศีลห้าพิธีทอดผ้าบังสุกุลและพิธีทอดผ้าป่าสามัคคีสร้างวิหารทานของวัดพระธรรมกายชวาสวาลโดยมีกัลยาณมิตรกนกวันคลุปผ้าเป็นประธานนำกล่าวคำถวายต่อด้วยพิธีกล่าวคำถวายเทียนพรรษาโดยมีกัลยาณมิตรประคองฉ่ำมณีเป็นประธานนำกล่าวคำถวายพิธีกล่าวคำถวายผ้าอาบน้ำฝนมีกัลยาณมิตรสุทธิดากล่อมเจริญเป็นประธานส่วนพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานมีกัลยาณมิตรตุมมาคลิงเลอร์และกัลยาณมิตรวิภาวีเกลี้ยงกล่าวเป็นประธานนำกล่าวคำถวายซึ่งในโอกาสนี้พระอาจารย์ได้แสดงธรรมเนื่องในวันเข้าพรรษาด้วย จากนั้นเป็นพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งและได้ร่วมกันถวายภัตตาหารเพลอันประณีตแด่คณะสงฆ์ซึ่งบรรยากาศแห่งการสร้างบุญบารมีร่วมกันในครั้งนี้ได้สร้างความปลื้มปิติและประทับใจให้กับทุกท่านที่เดินทางมาร่วมกิจกรรมเป็นอย่างยิ่งด้านกัลยาณมิตรดวงพรฮูเบอร์และหุ้นส่วนเจ้าของร้านนวดหัวหินในเมืองเรเกนบวกประเทศเยอรมนีได้นิมนต์พระภิกษุจากวัดพระธรรมกายบาวาเรียมาเป็นเนื้อนาบุญเพื่อทำบุญเปิดร้านและถือโอกาสอันดีนี้ในการจัดกิจกรรมบ้านกัลยาณมิตรโดยได้เชิญชวนสาธุชนร่วมกันปฏิบัติธรรมกล่าวคำอาราธนาศีลและถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานโดยมีกัลยาณมิตรดวงพรฮูเบอร์นำกล่าวคำถวาย ส่วนช่วงสายได้รับฟังธรรมจากพระอาจารย์ เรื่องของการทำบุญบ่อยๆ และอานิสงส์ของการทำทาน รักษาศีลและภาวนาอยู่เป็นประจำ ก่อนที่เจ้าของร้านคือกัลยาณมิตรดวงพรฮูเบอร์ และเพื่อนจะได้พร้อมใจกัน กล่าวคำถวายผ้าอาบน้ำฝน เนื่องในเทศกาลเข้าพรรษา และกล่าวคำถวายผ้าป่า พร้อมทั้งได้ร่วมกันถวายจตุปัจจัยไทยธรรม ซึ่งในโอกาสนี้พระอาจารย์มอบของที่ระลึกและมอบผ้าไตรกฐิน สร้างความปิติให้กับเจ้าของร้านและเพื่อนกัลยาณมิตรที่มาร่วมกิจกรรมทำบุญในครั้งนี้เป็นอย่างมากค่ะ
ก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับยอดนักสร้างบารมีทุกท่านด้วยนะคะ และใกล้จะถึงนี้วันอาทิตย์ต้นเดือนค่ะ ก็ได้สั่งสมบุญใหญ่กันอีกครั้งนะคะ กับวันสมาธิโลก ก็คือพิธีบูชาข้าวพระในวันอาทิตย์ต้นเดือน พิธีมุทิตาสการะนะคะ พระมหาปริญญาธรรมเก้าประโยค พิธีถวายสังฆทาน สามพัน กว่าวัดทั่วประเทศ และพิธีถวายเทยธรรม สามร้อยยี่สิบสาม วัดในพื้นที่ สี่ จังหวัดภาคใต้ และพิธีมอบปัจจัยนะคะ เพื่อช่วยเหลือครูใต้ค่ะ สี่ จังหวัดชายแดนภาคใต้ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณครูทุกท่านนะคะ ที่จะเป็นผู้นำแสงสว่างให้กับเยาวชนด้วยค่ะ
ค่ะก็เชิญชวนทุกท่านนะคะมาร่วมกิจกรรมด้วยส่วนพี่น้องในต่างแดนก็มาร่วมกิจกรรมที่ศูนย์สาขาได้นะคะแล้วก็ติดตามทาง
ค่ะ
ดี เอ็ม ซี ได้ตลอดทั้งวันค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นข่าวในแวดวงพระพุทธศาสนาค่ะคุณผู้ชมก็สามารถติดตามย้อนหลังได้นะคะทาง ดับเบิลยู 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 ดอทเฟซบุ๊ก สแลช ที วี dmc news นะคะหรือว่าจะส่งข่าวมาให้เราได้ช่วยกันเผยแพร่ได้ทาง ที วี dmc news แอท จีเมล ดอท คอม ค่ะวันนี้คุณเกศกนกดวงพรมณฑลและดิฉันกนิกาอยู่ศรีพร้อมด้วยทีมงานลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ